น้อง มีเรื่องนะรบกวนนิดนึงลูกชายพี่ตอนนี้มันค่อนข้างสับสน อยากให้ช่วยฝึกให้มันเป็นชายชาติทหารหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
สวยอ่ะ
นี่แนนน้องฝาแฝดของฉันเอง
แฝดน้องแค่ฉอแล้วเหรอ
แฝดไข่คนละใบอะรู้จักเปล่า
แกกับน้องแกมีไข่คนละใบแล้วแสดงว่าแกก็มีไข่ใบเดียวสิ
โลกยัง กว้างใหญ่
ตุ๊ดนี่เป็นแฟนกับผู้หญิงได้ปะ
ตุ๊ดกับชะนีก็เพศเดียวกันชอบกันไม่ได้
เข้าใจตรงกันนะว่าเราไม่เหมือนกัน
ฉันยังเห็นผู้ชายกับผู้ชายยังชอบกันได้เลยแล้วทำไม ตุ๊ดกับชะนีถึงจะชอบกันไม่ได้
เกิดมาเพื่อ
ติ๊โกะ ชอบผู้ชายแบบไหนหรอ
เราไม่ชอบผู้ชาย แต่ถ้าเราเป็นผู้ชายนะ เราจะจีบแนน
ฉันชอบติ๊โกะ
ขออภัยจะเกิดไปรบกวนให้ขบวนต้องรวนเป็นบางครั้งไม่เข้าใจ ก็อย่าขวางแค่ปล่อยไปให้ฉันเป็น
คุณแม่ติ๊โก้
คุณแม่เลยเหรอ
คุณแม่ติ๊โก้ทำให้หนูเปิดตัวในวันนี้
มึงเองเหรอ ที่ทำให้ลูกกูขอเปลี่ยนชื่อจากสุชาติเป็นสุชาวดีน่ะ